เปิดเกรดล่าสุดน้องอันดาหลังทำแม่บุ๋มปนัดดา อึ้งก่อนขอหยุดเรียน1 ปีเต็ม เรียนเก่งสุดๆสำหรับน้องอันดาลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของบุ๋มปนัดดา ล่าสุด 3 ตุลาคม บุ๋มได้ออกมาโพสต์ภาพเกรดเฉลี่ยของเทอมล่าสุดของลูกสาวอีกครั้ง พร้อมเขียนแคปชั่นว่า 4.00 เกรดเทอมนี้ออกแล้ว ถามว่าแม่บุ๋มดีใจไหม ก็ดีใจปนหวั่นใจ เพราะไม่รู้ว่าจะขออะไรเป็นรางวัล แต่เกรดเฉลี่ย 5 เทอม ตั้งแต่ม.4 ถึงม.5 และม.6 เทอม 1 ที่ต้องใช้เข้ามหาวิทยาลัยคือ 3.97 รวม 1 เทอมตอนม.5 ที่แม่ไม่ได้ให้เอาเกรดลูก 4 ตัว กลัวว่าแม่บังคับให้ลูกสมบูรณ์แบบเกินไป มาถึงวันนี้อันดาจะไปเรียนต่ออะไร ไม่เรียนแล้ว อยากหยุดสักปี อยากไปหาประสบการณ์ต่างประเทศ อยากนอนเฉยๆตามใจลูกเลย